อย่าใช้ชีวิตประมาท อะไรก็ไม่แน่นอน ดีได้ก็พังได้ อย่าซ้ำเติมคนล้ม อย่าถ่มถุยคนอื่น อย่ากลัวความจน แต่จงกลัวความเลว เลิกแคร์คนที่แคร์
ไม่แคร์เรา
เอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อน ก่อนที่จะยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ทำเรื่องตัวเองให้ดี ส่วนที่เหลือถ้าไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ก็ช่างมันเถอะโยม รกสมองเราเปล่าๆนะ โยม ไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหน มันก็ไม่ตกตลอดไป ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็เหมือนกัน เมื่อถึงเวลาก็จะสิ้นสุดลง ปล่อยความทุกข์ให้เร็ว เก็บความสุขให้มาก ใช้เวลากับความสุข ไม่มีวันขาดทุน แต่จงจำเอาไว้ว่า ไผ่ลำเดียวกันก็ยังต่างปล้อง พี่น้องพ่อแม่เดียวกันก็ยังต่างใจ นับประสาอะไรจะให้ใครเขาคิดเหมือนกับเราทุกคน ปลาไม่รู้ว่าบนฟ้ามีอะไร นกไม่รู้ว่าใต้น้ำมีอะไร อย่าคิดว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นจะไม่มี ใจคนก็เช่นกัน เราไม่สามารถจะหยั่งรู้ใจใครได้ ว่าเขาเป็นมิตรหรือคิดไม่ดี เพราะสิ่งที่เราเห็นมันอาจไม่ใช่ สิ่งที่ใช่เราอาจจะไม่เห็น เวลาเท่านั้นจะนำพาเราให้ชัดเจนในสิ่งที่อยากจะรู้ นกไม่เคยอิจฉาหงส์ เพราะมันไม่เคยลืมว่าตัวเองเกิดมาเพื่อโบยบิน ไม่ใช่เพื่ออวดสีขน อีกาไม่เคยอิจฉาหงส์ เพราะมันรู้หน้าที่ของตัวเองดี อีกาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนกที่สวยที่สุด แต่มันเกิดมาเพื่อบินให้ไกลที่สุด เพื่อหาทางรอด เพื่อเลี้ยงชีวิตของตน และครอบครัวที่อยู่ข้างหลัง ไม่ต้องมีขนสีขาว ไม่ต้องสง่างาม แต่บินได้และบินเก่งในแบบของมัน โยม ชีวิตคนก็เช่นกันนะ เราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครหรอก ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งแข่งกับใคร บางคนเกิดมาพร้อมแสงไฟ บางคนต้องจุดไฟเองในความมืด แต่นั่นไม่ได้แปลว่าใครดีกว่าใคร แค่เราไม่ลืมว่าเราเป็นใคร และตั้งใจใช้ชีวิตให้ดีที่สุดในแบบของเรา เพราะการไม่อิจฉาคืออิสรภาพของใจ และการยอมรับตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง พอมีผลประโยชน์ใครๆก็วิ่งเข้าหา พอมีปัญหามองหาใครมักไม่เห็น จำเอาไว้ ไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหน มันจะไม่ตกตลอดไป ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็เหมือนกันคุณโยม เมื่อถึงเวลาก็จะสิ้นสุดลง ปล่อยความทุกข์ให้เร็ว เก็บความสุขให้มากๆ ใช้เวลากับความสุข แล้วเราจะไม่ขาดทุนนะ ชีวิตจงทิ้งคำว่าสงสารลงดูบ้าง อาจมีความสุขมากกว่านี้คุณโยม อย่าแคร์คนให้มาก เพราะตอนเราลำบากมีไม่กี่คนที่แคร์เรา แคร์คนที่แคร์เราและรักเราก็พอนะ อย่าเป็นผู้ให้จนตัวเองลำบาก และจงอย่าเป็นผู้รับที่ทำให้ใครต้องเดือดร้อน เพราะการให้ต้องมาพร้อมกับความเต็มใจ และการรับต้องมาพร้อมกับความเกรงใจเช่นกัน สิ่งใดที่ไม่แน่นอน ก็อย่าไปจริงจัง สิ่งใดที่ไม่จีรัง ก็อย่าไปยึดติด สิ่งใดไร้สาระ ก็อย่าเก็บเอามาคิด และสิ่งใดที่ทำร้ายจิตใจ ก็จงรู้จักการปล่อยวางนะ เจริญพร